สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือว่าจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ เปิดแบ่งกันทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชม ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เนื้อมวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ วันนี้พระสมเด็จมีมาหลายองค์เลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้เนื้อผิวแตกรายงามมีมวลสารนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ รายการที่หกนะคะ สมเด็จองค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นสมเด็จ มวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้อง แตกรายงา ด้านหลังนะคะ จะมีรอยกดเป็น พระซุ้มกอนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ กล่องไม้ขีดนะคะ หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดองค์นี้นะคะ มีคราบรักสีดำๆที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปด รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นไอ้ไข่นะคะ เด็กวัดเจดีย์ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรเนื้อกระไหล่สวยๆเลยนะคะ ปีสองห้าสี่สาม รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด เหรียญหลวง เป็นเหรียญพ่อเที่ยงนะคะ เหรียญพ่อเที่ยงด้านหลังเป็นหลังยันเต็มแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญโชคดี หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญสองพี่น้องเนื้อผิวทองแดงหน้าคมชัดนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นอาแปะโรงสีนะคะ สมปรารถนาทุกประการรุ่นแรกนะคะ มียันหนึ่งกา องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นได้องค์นี้น่าจะเป็นกุบางขุนพรหมนะคะ พี่มีคราบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ องค์นี้นี่เนื้อผิวสวยๆกระไหลแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ เป็นเหรียญแซยิบหกรอบนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานี่รูปทรงแปลกๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รูปรอหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ ที่ระลึก เหรียญที่ระลึกหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ วัดแจงนอกปี หนึ่งสอง นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นปิดตานะคะ เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ยันวนล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นเหรียญอาแปะนะคะ ท่านอาจารย์โง่กิมโคนะคะ องค์นี้นะคะ ปี หนึ่งเก้า ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ รายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดที่ระลึกวัดสแกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อรวยนะคะปิดตาหลวงพ่อรวยรุ่นรวยทรัพย์นะคะวัดตะโกนะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้าเป็นเม็ดยาเล็กนะคะหลวงพ่อทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะอายุเก้าสิบห้าปี วัด ระหารไร่นะคะที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะเหรียญหลวงพ่อหมุน หมุนเงินหมุนทองนะคะวัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ดนะคะต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเหรียญเป็นพระผงทรงกุลแผนนะคะหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะพระนาคปกหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่สามสิบเก้า รายการที่สี่สิบนะคะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่ศิลานะคะรุ่นสุขใจนะคะ ชื่อรุ่นสุขใจนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จมีคราบรักปิดทองด้านหลังผิวขรุขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะรายการที่สี่สิบสองเป็นองค์นี้เลยนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จด้านหลังจะมีเป็นตัวภาษาจีนนะคะองค์นี้ด้านหลังจะเป็นตัวภาษาจีนนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นพระชินราชนะคะเนื้อผิวเก่าแบบนี้เลยนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นพระศิวลีนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการที่ สี่สิบหก เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สี่สิบหก ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญพ่อหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์เนื้อผิวรุ้งสวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญพระยืน ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ ปี ศูนย์แปด งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะอายุ แปดสิบสอง ปี เหรียญนี้ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ใส่กรอบไม้คอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการต่อไปนะคะ น้องมีนางพญานะคะ ถุงละ สองร้อย บาทเหมือนกันนะคะ รับพระไปสี่องค์แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดที่หนึ่งนะคะ ราคา สองร้อย บาทเหมือนกันนะคะ นี่มีมาสามชุดนะคะวันนี้ ต่อไปนะคะเป็นชุดที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนพิมพ์เล็กนะคะ หนูได้มานะคะ แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นแบบว่าชุดพิมพ์เล็กนะคะ พี่นางพญานะคะ รับพระสี่องค์เลยนะคะ อันนี้ชุดที่สอง ต่อไปนะคะ เป็นชุดที่สามนะคะ ชุดที่สาม นี่นะคะ ก็สวยนะคะพี่สวยๆเลยนะ มีเหมือนเนื้อผิวหลากหลายเนื้อมีหลายพิมพ์ด้วยนะคะ มีหลากหลายเนื้อหลากหลายพิมพ์นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมรายการพิเศษหนึ่งรายการนะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเหรียญนะคะ ด้านหน้าเป็นล็อกเก็ตนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเหรียญนะคะ หลวงปู่ศิลาใส่กรอบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันพาราเบาๆแบบนี้เลยนะคะ ขอที่ห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะคะ ไม่บวกเพิ่ม ขอที่ห้าร้อยบาทละกันนะคะ พี่องค์นี้นะคะ รายการพิเศษวันนี้มีรายการเดียวนะคะ ก็ถ้าชอบถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ